ว้าวอย่าอยู่ไม่เชียร์ป๊าป๊าใส่หมวกว้าว ใครมาเชียร์ป๊าป๊ายกมือ ใครมาเชียร์ป๊าป๊าเตะบอลปุ้ง เออ
เอาทอดทอดไปนะ เราทอดไปเนี่ยเพราะว่าเนี่ยไปนะ
ชื่อไปเห็นหน้าผากเลย
แบกแล้วล่ะแบกอีกแล้ว
ว้าวอย่าอยู่ไม่เชียร์ป๊าป๊าใส่หมวกว้าว ใครมาเชียร์ป๊าป๊ายกมือ ใครมาเชียร์ป๊าป๊าเตะบอลปุ้ง เออ
เอาทอดทอดไปนะ เราทอดไปเนี่ยเพราะว่าเนี่ยไปนะ
ชื่อไปเห็นหน้าผากเลย
แบกแล้วล่ะแบกอีกแล้ว
ว้าวอย่าอยู่ไม่เชียร์ป๊าป๊าใส่หมวกว้าว ใครมาเชียร์ป๊าป๊ายกมือ ใครมาเชียร์ป๊าป๊าเตะบอลปุ้ง เออ
เอาทอดทอดไปนะ เราทอดไปเนี่ยเพราะว่าเนี่ยไปนะ
ชื่อไปเห็นหน้าผากเลย
แบกแล้วล่ะ